สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันที่ สิบสามกุมภาพันธ์ ก่อนจะถึงวันวาเลนไทน์ วันนี้เป็นวัน Super Bowl นะคะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นฟุตบอลเกม แมตช์ใหญ่สุดของอเมริกาในวันนี้ จะเห็นว่าถนนก็จะโล่งนะคะ จะไม่ค่อยเจอผู้คนทุกคนจะ อยู่กับบ้านหรือจะอยู่ที่บาร์แล้วก็จะ คอยเชียร์เกมที่ตัวเองชอบทีมที่ตัวเองชอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เช่นกันเราก็กำลังจะไป ที่บ้านของคุณพี่คนหนึ่ง เพื่อที่ จะไปดู The Super Bowl ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะมีอะไร ค่ะและในตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านคุณพี่แล้ว นี่แหละค่ะคืออาหาร ในวันแห่ง Super Bowl Games อุ๊ย อันนี้นี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย พิซซ่าค่ะ แล้วก็ตามด้วย อะโวคาโดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า guacamole and then นี่คือ chips and salsa green apple ที่นี่ก็จะเป็นอาหารประจำชาติประจำวันของ เกม Super Bowl กันเลยค่ะ และนี่คือนาโชนะคะนาโชนี่ก็จะเป็นเอ่อ corn chips แล้วก็เราก็จะใส่ bake เข้าไปในเอ่อ เตาอบ แล้วก็ใส่ชีส ใส่ เขาเรียกอะไร olive ลงไปด้วยนะคะ และนี่ก็คือ chili อันนี้นี่คืออาหาร popular ประจำชาติเลยนะคะ และในวันนี้ เชื่อเลยว่าทุกๆบ้าน และทั้งประเทศนะคะ ก็จะมีอาหารเหล่านี้ล่ะค่ะ เอาไว้สังสรรค์เฮฮากันในวันนี้ ตื่นเต้นดีไหมล่ะคะ แล้วเกมของคุณเป็นของใครบ้างคะ ของเราวันนี้เรา go for the แอลเอ
แล้วแล้วอิ่มมากมาก
ใครเชียร์ทีมไหนนั้นก็ขอเอาใจช่วยนะคะ
States Army Band, Pershing Zone.
มาแล้วนะคะตอนนี้
Please welcome four-time Grammy-nominated country sensation with the voice of an angel,
ตื่นเต้นมากเลย
Mickey Guyton.
วันนี้ไม่อยากจะพูดเลยนะว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าสามีแอนเราใครจะเป็นผู้ชนะ มาแล้วนะคะ Half Time Show วัยรุ่นรุ่นเดียวกับเราเลย นอกจากทีมเราจะนำแล้วนะคะ ตอนนี้นักร้องนำที่เราชอบก็มาร่วมด้วย Come on, come on, come on, come on. อ้า
Bose would make
And especially in the red zone.
products so big and clunky.
Is that speaker?
No, no, it's the headsets for the
Oh, yeah.
They see this giant logo. No, not Bose.
Oh, nice.
อ๋อ
Rolling, eyes downfield, goes.
อืม Yay, look at that.
Gets the Gatorade bath after five seasons. Cooper Kupp, phenomenal. Stafford gets the job done. Whitworth at age
It's a good game though.
Aaron Donald, we go back to the fact that Michelle was saying before the game, he's taking